เมนูต่อไปที่ผมจะทำนะครับต้องบอกว่าถือว่าเป็นทางเลือกหรือว่ามีกลิ่นอายที่คล้ายกับ crab cake นะครับ crab cake ก็คือเป็นเหมือนทอดมันปูแต่จะบอกว่าเมนูนี้ถูกกว่าทำง่ายกว่าและก็อร่อยไม่แพ้กันเราจะทำสลัดปูอัดนะครับซึ่งอยู่ในก้อนขนมปังฮอทดอกครับและเมนูนี้มีชื่อว่าแซนด์วิชสลัดปูอัดครับ เริ่มต้นจากการทำน้ำสลัดกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวน้ำสลัดเราก็จะใช้มายองเนสฮะมายองเนสในตลาดเนี่ยเขามี2รูปแบบนะครับจะเป็นสไตล์อเมริกันจะสีขาวหน่อยแล้วก็ จะมีสไตล์ของญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นก็จะเหลืองขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็ใช้แบบไหนก็ได้แบบที่เราชอบนะครับเราจะมาปรุงรสเพิ่มนะครับด้วยน้ำมะนาวน้ำมะนาวใส่ไม่ต้องเยอะนะครับช้อนชาครึ่งครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสเครื่องปรุงรสตัวเดียวเลยที่วันนี้พลใช้นะครับมีชื่อว่าโอเบฮะโอเบเป็นเครื่องปรุงรสสไตล์อเมริกันซึ่งตอนต้นกำเนิดของเขาเนี่ยครับคือ มีร้านที่เป็นร้านอาหารนะครับเขามีปูเยอะมากแล้วเขาก็พยายามจะขายเครื่องดื่มให้ได้เยอะโดยการที่ว่าเสิร์ฟปูให้กินฟรีกับเครื่องดื่มเลยนะครับพอกินไปมากๆมันก็กินไม่ไหวเหมือนกันนะฮะเขาเลยพยายามหาเครื่องปรุงรสที่จะทำให้ทานง่ายขึ้นแล้วก็เข้ากับปูนั่นคือต้นกำเนิดของเจ้าโอเบนั่นเองนะครับเราจะใช้โอเบที่ประมาณ1ช้อนชานะครับแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับผม เอาละชิมรสดูนิดนึงนะครับ รสจัดมากเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมส่วนประกอบของเจ้าตัว เนื้อสลัดของเรานะฮะเราก็จะมีพริกหวานนะครับเอาด้านในตรงสีขาวๆออกครับ เราซอยให้เป็นเต๋าๆครับ ส่วนประกอบต่อไปนะครับก็จะเป็น celery นี่เราลอกผิวด้านนอกเขาออกหลังจากนั้นนะครับซอยบางๆครับ ปูอัดเนี่ยก่อนคุณผู้ชมใช้เนี่ยนะฮะเราส่วนมากเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะใส่ช่องแช่แข็งใช่ไหมครับเราต้องมา defrost ก่อนนะครับก็คือเอามาทิ้งไว้ในช่องธรรมดาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ฉีกเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เลือกเกรดที่ดีที่สุดที่เราสามารถซื้อไหวนะฮะหลังจากนั้นก็ง่ายๆครับเราก็ใส่ลงไปในน้ำสลัดที่เราเตรียมไว้นะครับ เอาละทุกอย่างเลยครับ เอาละเราเคล้าส่วนประกอบทุกอย่างให้เข้ากับ มายองเนสโอเบที่เราเตรียมไว้นะครับ สภาพออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมหลังจากนั้นง่ายๆครับผมเราเอาไปแช่ตู้เย็นครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับ ที่สำคัญไม่แพ้กว่าตัวไส้ในการที่เราจะทำแซนด์วิชนะครับก็คือเรื่องของขนมปังที่เราใช้คุณผู้ชมต้องเลือกใช้ขนมปังที่มีคุณภาพครับของพลใช้อยู่แบบเดียวเนี่ยแหละครับถ้าเผื่อพูดถึงฮอทดอกต้องเป็นฮอทดอกที่ มีความสดใหม่นะครับ และตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเขาทำจาก แป้งสาลีที่ไม่ฟอกขาว 100% นะครับ เนยนะฮะเอาออกมาทิ้งที่อุณหภูมิห้องก่อน แล้วเราก็ ทาลงไปครับ เอาล่ะ วันนี้ของผมเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งครับผม นึ่งนี่ก็ไม่นานนะครับ ประมาณ 2 นาทีก็ ใช้ได้แล้วครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็มาเตรียมผักสลัด จะใส่ก็ได้หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเสิร์ฟกับมะนาวเล็กน้อยครับ สไลด์บางๆครับ พาสเล่เด็ดเป็นใบๆเอาไว้แต่งก็ได้นะฮะ เราเอาตัว ไส้ปูของเราออกจากตู้เย็นได้เลย ขนมปังของเราร้อนดีแล้วครับผม เราก็เอามาใส่ไส้นะครับ เราสามารถใส่ผักสลัดให้สวยงามนะครับ แล้วแต่ความชอบของเราเลย แต่งด้วยพาสเล่นิดนึงนะครับ มะนาวเล็กน้อย แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วครับ ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ง่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็ว เพราะว่าคุณผู้ชมสามารถทำตัวสลัดปูอัดเนี่ยแล้วก็แช่เย็นไว้ก่อน เมื่อต้องการรับประทานก็แค่อุ่นขนมปังของเราให้ร้อนดีก็พร้อมเสิร์ฟครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูสลัดที่เรานำมาฝากแซนด์วิชสลัดปูอัดครับ แฟนๆ YouTube นะครับที่ไม่อยากพลาดรายการดีๆ แบบพลพรรคนักปรุงนะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปก็กดปุ่ม subscribe บนหน้าจอได้เลย แต่สำหรับคนที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือกดปุ่ม subscribe ที่อยู่ข้างใต้จอเลยครับ